กิจกรรม Pokémon GO ประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ในวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบโมงเช้าพบกับการเปลี่ยนบอส ห้า ดาว เป็นเจ้ายุกซี่ และบอสเมกาพบกับเมกาเกียราดอส เวลา หกโมงเย็นจนถึง หนึ่งทุ่มพบกับกิจกรรมวันจันทร์สุดแม็กที่จะมีโกดไดแม็กในแบทเทิลแม็กดับหนึ่งดาวทุกเสาร์โพสปอตวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม หกโมงเย็นจนถึง หนึ่งทุ่ม พบกับกิจกรรมชั่วโมงสปอตไลท์ที่จะมีซินาบาเป็นโปเกมอนเด่นออกมาเยอะเป็นพิเศษ พร้อมกับโบนัสลูกอมสองเท่าจากการถ่ายโอน วันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคม เวลา ศูนย์นาฬิกาเริ่มต้นกิจกรรมศึกราชวงศ์ยึดครอง ร่วมช่วยเหลือดิอันกาชาโดจากซาคากิ และโบนัสใช้ ที เอ็มท่าชาร์จเพื่อช่วยให้โปเกมอนชาโดลืมท่าโจมตีชาร์จระเบิดอารมณ์ได้ เวลาตีหนึ่งสามารถเข้าร่วมตีบอสชาโดได้จากระยะไกลด้วยบัตรตีบอสระยะไกล หกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มพบกับชั่วโมงตีบอสเกือบทุกยิมในประเทศไทย พบกับยุกซี่ในการตีบอสระดับ ห้า ดาว วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เวลาบ่ายสองจนถึงห้าโมงเย็น พบกับกิจกรรมวันตีบอสชาโดเลจิกิกัสพร้อมกับโอกาสในการเผชิญหน้าเลจิกิกัสชาโดสีแตกต่างได้มากขึ้นจากการตีบอส อีกทั้งยังมีโบนัสมากมายในการตีบอสชาโดวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคม เวลา สองทุ่ม สิ้นสุดกิจกรรมศึกราชวงศ์ และเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีสิ้นสุดกิจกรรมราชวงศ์ยึดครอง จดบันทึกวันและเวลาของกิจกรรม เตรียมตัวให้พร้อม แล้วออกไปจับโปเกมอน ขอให้ทุกคนโชคดี ได้โปเกมอนตัวดีๆกันนะครับ